ครับผม FC จากคนขับรถพี่เล็กแบนโซสวัสดีครับสวัสดีครับอ้ายครับ ขอบคุณเด้อครับ
อิหยัง ผู้ใด
เพิ่นเป็นคนขับรถดันพี่พี่เล็กแบนโซ อ้าย เพิ่นว่าเพิ่นมักผมบักคักแล้วก็แม่คิงก็ส่งให้ผมเบิ่งเรื่อยๆ เนี่ย
ปลาวานมาปลาวานมา
ได้ <laughs>
เอาบ่เคยเห็นเขาบอกเคยเห็น
ปลาวานมาปลาวานมา
ปลาวานมาส่งของมา ส่งมา ผู้ใดส่งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้ใดบ่ส่งก็ซ่อมมึงเจ้าของเอา
<laughs>
ผู้ใดส่งของขวัญให้ก็ให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อไปใส่พี่น้องส่วนผู้ใดบ่ส่งก็ระวังเจ้าของเอา กดไลค์มา คอมเมนต์มา เอามันมีขนตาปะ มึงเอาฟิลเตอร์หยังนี่
ได้อยู่อันนี้แหละ
ปลาวานมาปลาวานมา
<laughs>
มีอย่างเนี้ยฮึ
บ่ส่วนมาเด้อครับผม
ผู้ใดบ่สวน โอ้ อาจารย์ดีอาจารย์เบาหวานขึ้นครับเลยบ่ส่วน
เอ้า
อาจารย์ดีแล้วซื้อแหลก แหลกกับกีตาร์ไหม แหลกแล้วเหยียบหมื่นแต่ว่ากีตาร์ตัวละสองพัน
โอ้
ชอบ
มีครับผมพี่ชอปเปอร์ก็โปร
โอ้ยชอปเปอร์ก็งานเยอะนะครับผม
โปรเจกต์นะครับผมโปรเจกต์ของตัวเองก็เยอะมากเลยนะครับ
น้องกำลังทำ ก็หลอดอ๋อก็ยัง ยูรีว่าซื้อต่อพันหาเด้อกีตาร์นั่น สองพันหาก็ได้ให้กำไรห้าร้อย แม่เห็นน้องไม่ได้ออกงานอ๋อชอปเปอร์อยู่อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับผม
ใช่ครับผม
น้องน้องช่วงนี้น้องกำลังแบบทำเพลงทำผลงานอยู่พี่น้อง
แม่นครับกำลัง
งานงานก็มีอยู่นะครับ
โปรเจกต์ของตัวเองล่าล่าสุดก็มีโปรเจกต์ใหญ่นะครับผมแต่ว่า
บ่แม่นบ่แม่นว่าขึ้นวงใหญ่บ่ได้เด้อครับพี่น้องขึ้นวงใหญ่ได้นะครับสามารถแบบจ้างน้องพิเศษก็ได้สมมุติผู้ใดอยากเห็นน้องชอปเปอร์มัดจุกเด้อพะนะโอ้เดี๋ยวผมมัดให้ครับสองจุกเลยมื้อนี้
ยังก็บอก มัดอีกแล้วป่ะครับอ๋อวันนี้ผู้ใดอยากให้น้องยูริทำผมอยากให้ยังเป็นจังใดเอาครับบอกลองคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ
แม่แซมมาเร็วผู้ชายเยอะๆแม่ผู้ชายเยอะมากไอ้ที่ขี่มาย่ำใดนี่
บอกผมว่าสิออกมาตอนมันบ่ายสามตรงว่าซั่น
สัวที่ตั้งของแล้วโอ้แม่แซมสิตัด skinhead ให้ค่ะวันนี้รัวถักเปียสามแถวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยแมวเป่า
ขอบคุณครับ
อยู่กับนิกกี้ต่อสายเสียงอยู่ค่ะไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดจะได้เสียงเพราะรอตั้งของอยู่แม่รีบๆมาจ้าคิดถึงแล้วอยากดมตูดอยากหอมแก้มตูดแม่แซมอ๋อได้ใส่หมวกขอบคุณแม่แซมครับผมขอบคุณทุกคนแม่แซมเราส่งของมาหลายเดือนแล้วเราเคยเจผู้ชายไหมครับ
<laughs>
แม่รีบมาพี่เบนร้องเพลงคู่กับน้องยูริหน่อยรัว
ได้ครับผม <laughs> จัดเลยครับจัดเลยแรง
คิดถึงแม่แซมแม่แซมแบบนี้แหละเห็นคนหล่อๆก็ชอบปี
วันนี้ที่ร้านมานิตครับผมขอนแก่นครับ
วันนี้ชุดจะเป็นยังไงต้องติดตามนะครับผม ต้องติดตามนะครับรอชมหน้าจอคืนนี้ไลฟ์ฟรีนะครับผม จากทุลักทุเลไรนะครับผม มื้อนี้เดี๋ยวสิสวิตช์ภาพให้งามๆนะครับมื้อนี้ สิสวิตช์ภาพให้งามๆเลย โอ้ยพี่เบนร้องเพลงให้ฟังหน่อยยังมีผู้อยากฟังอยู่ตอนนี้ ยังดอกพี่น้อง
กินข้าวแล้วครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับผม ไม่ครับผมวันนี้เป็นดนตรีสดนะครับ ยามใดสิได้ฟังเพลงสาวปากเซว่าซั่นน่ะ
เอามือแรงเลยอะไรกันนะ
ผู้สาวปากเซ
ถ้าไปเฮ็ดดนตรีบ่
เฮ็ดใจอ้ายเพแท้น้อน้องหล่า
เมื่อกี้บล็อกได้ยัง บล็อกได้แล้วยัง
ลืมละบ่น้อคำสัญญา
บล็อกได้แล้วใช่ไหม โอเคแล้วเอาเอาคีย์บอร์ดเลย
วันนี้ได้อ่านักดนตรีจากพี่ๆหลังมอนะครับผมทีมหลังมอครับผม
ใช่ครับ
โอเคคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
เห็นมวนแท้แน่นอนพี่น้อง
เอาเอาคีย์บอร์ดขึ้นมองแล้วก็ คีย์บอร์ดขึ้นเลย มองโอเค โอเคไอโอเค คีย์บอร์ด
เบนคืออะไรไก่ดาราเนี่ยเนาะโอ้ย ย้อนอยู่น้ำผมดูพี่น้องความรอมันไหลหาดมันก็เลยเป็นจังซี่ล่ะดีแล้ว ผมบ่รอก็ได้ให้ตั้งหัวใจรอ
นี่
นี่อ่ะสิได้เว้า
เดี๋ยวดันสิถ่ายทอดดันชุดดันสีม่วงๆกับสีขาวเมื่อวานนี้ให้นะครับที่ไปถ่ายอัน ที่ไปเดินพรมแดงเมื่อวานนี้นะครับผม
ไอ้สิไปเป็นพรีเซนเตอร์ยาขาบักหอย
ถามพี่ไป
ก็อยากให้อ้ายถ่ายแบบ
ถามได้เลยฟังได้กันเลย
สวัสดีพี่ฝ้ายครับผม
คีย์บอร์ด
ยังยำหมากฝรั่งเขียวสิวอง
บ่ได้ยำ
มองขึ้น เบส เบส
สวัสดีครับสวัสดีครับเราเจอกันเร็วๆนี้นะ ไทยให้ไอเบนบอลูกสุดมือว่านนี่
แม่นครับผมผมสิถ่ายทอดชุดนั้นให้นะครับผมเพิ่นเพราะว่าหน้าคือกันไอ้เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผม
ถือกันผู้สาวถิ่มถือผู้สาวตัวเพราะว่ามาถือ FC ตัวอีกโอ้ชีวิตกู
เบสโอเคนะ เบสเบสเบส เบสโอเค
ซีรีส์วายใช่ครับยูริมีฉากสวนลิ้นด้วยนะครับผม ในซีรีส์ โปรดติดตามเลย ยูริจะเป็นสันสันผู้หญิงเลาสิบ่ค่อยมักพี่น้องเลาเป็นฟีลมักผู้ชาย สังเกตเบิ่งแล้วเห็นกับกล้องมาอยู่ตาส้มตาหวาน ชุดบักหลามื้อวานหล่อคักสูงสง่าสะอาดมากบักหลานั่นนี่เนาะสะอาด
ขอบคุณครับ
คนมันหล่อขนาดบ่อาบน้ำก็ยังหล่อ โต๊ะยังไม่เต็มนะครับจองได้ตลอดเลยครับผม มีโต๊ะเสริมให้ด้วยครับ ร้านเพิ่นบักใหญ่พี่น้อง ซีรีส์เริ่มถ่ายเดือนใดซีรีส์
เดือนพฤศจิครับผม
มักผู้ใดบ่หล่อๆในหั้น
เฮ้ย
เขินบ่
คำว่าผู้หญิงผมก็เว้าเป็นอยู่ดอกได้
อืมก็เว้าไปเนาะ
เช็คทดสอบทดสอบเช็ค one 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 เช็คเช็ค
เออพอดีล่ะกลับไปนี่เพื่อไปใส่สูทชุดยังอยู่บ่
ทดสอบทดสอบเช็ค one
ยังยัง ไง
one one เช็คเช็ค
เดี๋ยวหาไปถ่ายพรีเซนเตอร์
เช็ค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  one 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 ทดสอบเช็ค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 
ปังแน่นอนเห็นยูริคิดถึงพ่อครู
one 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 ทดสอบเช็คเช็คเช็ค
พลันบ่
one one
ผมก็จำเพิ่นบ่ได้
ทดสอบเช็คเช็ค
สวย
ทดสอบเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค one
เช็ค เช็ค
เช็คเช็ค
เช็ค
เช็คเช็ค
ขายก้อย
เช็คทดสอบระยะซอยเช็คว่ากันพร้อมๆกันในช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
ไลฟ์ครับคืนนี้ไลฟ์ฟรีนะครับผม ก็สิมักขอนได้บัด
ตายก้อยคอยอายอยู่เมืองใจข้างปั๊มน้ำมัน
น้องมอทอนะครับ
โชเฟอร์แท็กซี่
สวัสดีค่ะ
คนนั้น
เลขาบ้านโน้ตขออนุญาตรายงานตัวค่ะ
วันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอง